โดยในวันนี้นะคะเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยก็ได้เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ค่ะแล้วก็ได้ระบุถึงเหตุการณ์การเมืองบอกว่าทำให้ไทยและอินเดียนั้นเสียโอกาสในการค้าการลงทุน นายหัตถ์วัฒนะสริงคลาเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ซึ่งได้หารือกันในหลายประเด็นโดยเฉพาะความคืบหน้าในโครงการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งทางถนนระหว่างไทยเมียนมาอินเดียเพื่อส่งเสริมการลงทุนระหว่างกันโดยกำหนดเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ปัจจุบันมีการชะลอความก้าวหน้าเนื่องจากขาดการผลักดันในระดับนโยบายโดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยที่ยังไม่มีรัฐบาลอำนาจเต็มจึงทำให้การประชุมหารือหรือการตัดสินใจในระดับรัฐมนตรีมีความล่าช้าเช่นเดียวกับการเจรจา เอฟ ที เอ ไทยอินเดียที่ได้มีการลงนามไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ปัจจุบันสามารถดำเนินการได้เพียงในระดับเจ้าหน้าที่ อีกประเด็นที่ได้มีการหารือก็คือโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายที่ไทยให้การสนับสนุนตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาการค้าการลงทุนส่งเสริมให้เศรษฐกิจภูมิภาคเติบโตในระยะยาวโดยเฉพาะในส่วนของการประหยัดต้นทุนและเวลาในการขนส่ง แต่ปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นเสถียรภาพทางการเมืองความเป็นประชาธิปไตยและความต่อเนื่องในการบริหารราชการมีความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาเศรษฐกิจโดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับต่างประเทศที่ทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันหยุดความเสียโอกาสและความเสียหายไว้เพียงเท่านี้โดยการกลับเข้าสู่ระบบและกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุด